Say hi ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับเลเวอร์สวันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Adventure กันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมาสอนลงหาตัวละคร Secret ตัวใหม่นะครับกิลกาเมซซึ่งปัจจุบันผมยังไม่สามารถที่จะ drop มันมาได้นะ แต่ว่าผมสามารถลง solo map Portal นี้ได้ด้วยตัวคนเดียวแล้ว วันนี้จึงจะมาแนะนำเพื่อนๆที่สนใจที่จะแบบว่าไม่ได้มีทีมนะครับ อย่างที่บอกช่องนี้จะเป็นสายโซโล่ซะส่วนใหญ่ ซึ่งผมโซโล่ทุกคอนเทนต์นะครับ ปัจจุบันผมเล่นโซโล่ทุกคอนเทนต์คนเดียวเท่านั้นนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการลงโซโล่ของผมเองนะครับ แล้วก็สอนวิธีการจัดทีมเบื้องต้นด้วย เบื้องต้นเนี่ย ผมจะสอนจัดทีมทั้งสองแบบเลยนะ ก็คือเป็นทั้งทีม เวทแล้วก็ทีมกายภาพแล้วก็จะไปลงกันให้ดูนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ก็มาก่อนเลยแล้วกัน อย่างแรกก็คือ ผมจะจัดทีม คือตัวละครที่ใช้เนี่ยใช้ไม่เยอะนะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถไปปรับใช้กันได้ เพื่อนๆมีตัวละครตัวไหนในทีมที่เก่งๆเนี่ยสามารถใช้ได้ ทั้งสองทีมเลย ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นทีมกายภาพที่ผมแนะนำนะครับ ที่จะสามารถลงไปแล้วจะสบายเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้ามีลูฟี่เกียร์สี่เนี่ยจะสบายทันทีนะครับใน map ไม่ว่าจะเป็น stat แบบไหนก็ตามแต่ คือทุกคนจะลงผ่านแน่นอนนะครับสำหรับ Portal นะ อันนี้คือเป็นตัว recommend เฉยๆ ซึ่งตัวอื่นก็ยังก็ก็ลงได้นะครับ อย่างเช่น Demi Earth หรือว่า ตัวเกลาตัวตีภาคพื้นเก่งๆ หลายๆ ตัวของ Physical นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกลงมาได้เลยจริงๆ อย่างเช่น เจ้า สโมเกอร์เนี่ยก็ลงได้นะครับ เอาไปลองลงก่อนนะ Physical เนี่ยถ้า Evo อุซุยแล้วก็เอาไปลงได้นะครับ พูดถึงแล้ว บาคุโกผมว่าก็น่าจะไหวอยู่นะครับ ถ้า Evo แล้วแต่ผมยังไม่ Evo ไง เพื่อนๆมีตัวละคร Evo ไหนแล้วก็แบบสามารถลงได้ก็สามารถมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะ วันนี้ผมขอเป็นตัวละคร ที่ผมปั้นไว้ดีที่สุดในปัจจุบันใน ไอ ดี ของกายภาพก็เป็น ตัวนี้ครับ ตัวแรกเป็น ลูฟี่แล้วกันลูฟี่เกียร์สี่ยังไงอันนี้คือลงผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตัวต่อไปที่ผมจะมาลงเนี่ย ก็คือ ผมแนะนำว่าเป็นตัวอะไรก็ได้ นะครับ หมายถึงว่าเป็นตัวอะไรก็ได้ที่คุณสามารถที่จะเอาไปตีแอร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเป็นเวทสามารถใส่ทดแทนกันได้หมดเลยนะครับ หรือจะเป็นตัวละครติดบั๊กอย่างอูซบก็ได้นะครับผม ปัจจุบันเนี่ยถ้าทีมกายภาพแบบผมแนะนำให้ใช้เป็นอูซบก็ได้นะครับ แต่อูซบผมยังไม่อีโวเลย ผมสามารถลงผ่านได้นะครับ แล้วก็ stat นี่คือกากหมามากๆ C บวก บี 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 ลงผ่านได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปลงให้ดูก็ได้ ซึ่งเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครเป็นตัวตีอย่างเช่น Metal Knight อ่า ฮาริเบล บอมเบต้าตัวใหม่ที่ได้จาก Infinity เนี่ย หรือจะเป็น Golden Freezer ที่ อ่า Evo แล้ว เนี่ยสามารถนำไปลงได้หมดเลยนะครับ เพราะเราเราเอาไปแก้ตัวบินเฉยๆ แค่นั้นเอง ตัวต่อไปแล้วกัน ตัวต่อไปที่เราจะมาใส่ใน อ่า ไอ ดี เรานะครับ เป็น ตัวละคร buff นะครับ ซึ่งจะลงได้เราต้อง buff buff บนเป็นนะครับ ผมจะใส่เป็นเออร์วินแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะเอามา buff ลูฟี่นั่นเองครับ แล้วก็ตัวละครต่อไปสปีดวากอนแค่นั้นเลย นี่เราใช้แค่สี่ตัวเราก็สามารถลงได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้คือทีมกายภาพ เดี๋ยวผม ใครที่อยากจะลงตามคือแคปไว้ได้เลย แค่สี่ตัวนี้ก็ลงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปลองจัดอีกทีมให้ดูนะครับ เป็นทีมเวท ทีมเวทเนี่ย ตัวละครที่คุณจะต้องมีนะครับ เอาจริงมันหลายตัวมากๆเลยนะ ที่สามารถเอาไปเล่นได้ฮาริเบลตัวเดียวเนี่ยก็ผ่านได้ ถ้ามีนะครับ ซึ่งมือใหม่อาจจะยังไม่มีผมแนะนำเป็นตัวละครใดก็ได้ที่ อี โว แล้วแล้ว damage มันขั้นต่ำประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน จริงๆเบลที่เป็นตัวละคร Battle Pass ใหม่ถ้าใครเก็บได้แล้วแล้วแบบเวลตันแล้วเงี้ยผมเวลแปดสิบห้าอยู่ ก็สามารถเอาไปลงได้นะครับ เอ่อปัจจุบันถ้าเป็นทีมเวทอ่ะผมเอาตัวแบบตัวอย่างคีระเนี่ย By the Dust เนี่ยเอาไปลงเลย นะ คือมันเก่งมากนะครับในทางแบบภาคพื้นอ่ะจริงๆมี Metal Knight ก็ไปลงได้นะ เอาเป็นว่าทีมเวทผมจะจัดเป็น อับดุลนะมีไหมทุกคนมีอับดุลไหมอับดุลก็ผ่านได้นะครับอับดุลตัวเดียวอ่ะผมเอาอับดุลไปหนึ่งตัว แล้วก็เอา อับดุล มีตีตัวตีบินหนึ่งตัวเป็นฮาริเบลแล้วกันทุกคนมีเมทัลไนท์ก็ใส่เมทัลไนท์ไปนะครับผมว่าฮาริเบลมัน มันมันเก่งกว่าเมทัลไนท์ในปัจจุบันแล้วนะเอาจริงๆนะครับผมสำหรับผมมันเรียกว่าเก่งเลยเรียก god เลยดีกว่า มี Endeavor Evo แล้วก็เอาไปลงได้นะครับ Golden Freezer ก็อย่างที่บอกเอาไปแทนฮาริเบลก็ได้ถ้า Evo แล้วบอมเบียต้านี่คือถ้าเวลตันก็สามารถเอาไปเล่นแทนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวละครต่อไปเป็นบัฟวนนะครับเวนดี้แล้วก็สปีดวากอนอีกเช่นเคย นี่คือทีมเวทที่ผมจะจัดลงไป ซึ่ง คือผมจัดให้เพื่อนๆไม่ได้ถ้าเพื่อนๆสามารถบอกตัวละครมาให้ข้างล่างได้อะไรเงี้ยหรือจัดเองได้มันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าแบบไม่สามารถจัดได้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมจะไปลองจัดให้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคสองทีมนี้ผมจะเอาไปลง นะครับ Portal ล่าสุด ผมจะไปลงทีมแรกก่อนแล้วกันนะครับเป็นทีมลูฟี่ สามารถวางตัวละครตามผมได้เลยนะ ลูฟี่นี่ผม ลงแบบ ท้าแสงนี้ไปเลยก็ได้ โซโล่ไปเลย แต่คือถ้าแนะนำให้ให้แนะนำเพิ่มเติมคือถ้าใส่สอง สอง สองสล็อตเพิ่มอ่ะคุณสามารถใส่พวกตัวละครที่มันเป็นซีรีส์ Fate ที่เป็น ในตู้ summon ใหม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะได้ boost พวกของรางวัลอะไรพวกนี้ครับ จะได้ไม่เสียเปล่านะ โอเค trick แรกที่ผมจะมาแนะนำก็คือวางให้ไกลนะครับ ผมจะเล่นตรงนี้นะ position ตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้ผมจะเล่นตรงนี้นะครับ ใครที่แบบรู้สึกไม่มั่นใจสามารถมาเล่นไกลๆได้ มันช้าหน่อยนะครับ แต่มันโซโล่ได้แน่นอนนะ ผมจะไม่ไปวางแบบ ถ้าเล่นเป็นทีมอ่ะมันวางอัดตรงเนี้ยได้เลยไง แต่ผมจะฟาร์มเงินก่อนนะ มาเล่นคนเดียวครับ มันก็ต้องฟาร์มเงินก่อนนะ ผมก็วาง Speedwagon ไปตรงนี้นะ ผมจะเล่นประมาณตรงนี้แหละ ตรงไฟไฟควันๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมี trait Celestial หรือ unique ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ speed อะไรพวกนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ จะเป็น trait อะไรก็ได้กล้ามหรืออะไรต่างๆคุณสามารถเอามาเล่นได้หมดเลยนะ กล้าม Nimble ที่โจมตีไวขึ้นอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ โอเค ผมจะเล่นตรงนี้ ผมจะวางลูฟี่ คือผมจะวางแล้วผมอัพสาม สามก่อนเลยเห็นไหมผมอัพ Speedwagon สามก่อนเลย แล้วผมจะวางลูฟี่ให้ครบสี่ตัวนะครับ เนี่ยครับ ต่อยแบบสบายเลย คือถ้ามีตัวอื่นก็อาจจะต้อง damage ช่วงต้นหนาๆหน่อยนะครับ ถ้าเลือกเป็นกายภาพอะไรเงี้ย แต่ผมว่าทุกคนคงมีตัวเก่งในในใน ไอ ดี อยู่แล้วแหละ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะอัพอีกขั้นหนึ่ง เพื่อที่จะเอาไปอัพอัพสามเนี่ย แล้วผมจะไปอัพอูซบกันตัวบินนะครับ เพราะว่าที่ผมบอกครับ ถ้าเป็นลูฟี่เนี่ย คือเขาต่อยช่วงแรกอะสบายมากนะครับ ผมจะใช้อูซบเป็นตรงนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็อัพถึงขั้นอัปเกรดบวกสอง Max Trap นะครับ ใช้แค่ตัวเดียวพอ ไม่ต้องวางสามตัวนะ มันจะค่อยๆเป็น step นะครับ โอเค หลังจากนั้นผมก็ไปครับ อัพเงินอีกอีกขั้นหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะมาลง ผมจะมาโฟกัสกับที่ลูฟี่ตัวเดียวละ ตัวแรกครับ ยังไงลูฟี่ตัวแรกผมก็ต้องจากตี ground เป็นไฮบริดให้ให้ให้ไวที่สุดอะง่ายๆ ประมาณไม่เกิน wave สิบเนี่ย เราจะสบายแล้วครับ โอเค จากนั้นผมวาง buff บนก่อนเลย wave นี้ คือเราจะทำให้ลูฟี่เราตีแรงขึ้นสบายขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดครับ อ่า ผมนับห้าวินะครับ จากตัวแรกกดปึ้ม แล้วก็นับไปห้าวิ แล้วผมก็กดตัวที่สอง โอเค เราอัพลูฟี่ไปขั้นหนึ่งเลย เงินมันเหลือผมก็เลยเอามาอัพขั้นแรกนะครับ ทุกคนอาจจะไปอัพตังค์ก่อนก็ได้ แล้วแต่นะครับ โอเค บับบนต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป กด จริงๆจะไปอัพเงินก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ากลัวเหมือนผมอะกลัวไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้ากลัวไม่ชัวร์ก็แนะนำว่าอัพลูฟี่ไปก่อนก็ได้ เงินเดี๋ยว คือมันผ่านอยู่แล้วครับ จริงๆตัวเดียวก็สามารถผ่านได้ หมายถึงตัวเดียวคือผมหมายความว่า คือถ้าอัพลูฟี่ขั้นสุดท้ายได้ในขั้น อีโว แล้วเนี่ย มันยังไงมันก็ผ่านนะฮะ damage ไปแสนห้าแหละ ก็ต่อยชิวๆแล้ว แล้วก็อัพสปีดวากอนตัน แล้วก็โฟกัสไปที่ลูฟี่ตัวเดียวเลย ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านด้านด้านล่างได้นะครับ ว่ามีตัวละครอะไรที่ผมอยากจะให้จัดเป็นทีมโซโล่ได้บ้างอะไรเงี้ย จริงๆผมไม่ได้เก่งหรอกนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าสามารถช่วยเพื่อนๆได้ก็ก็อยากจะช่วยครับ ถ้าใครที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะจัดทีมยังไงดีอะไรเงี้ย เพราะว่าปัจจุบันน่ะทีมที่ผมใช้ไม่ว่าจะเป็นทีมกายภาพหรือทีมเวทอะไรเงี้ยผ่านได้ทุกคอนเทนต์แล้วยกเว้นคอนเทนต์เดียวที่ผมยังไม่ได้ไปเล่นจริงจังก็คือทัวร์นาเมนต์นะครับ ซึ่งปัจจุบันผมว่าผมน่าจะเล่นไหวแล้ว แต่ผมขาดอยู่อย่างเดียวตอนนี้ ไอ ดี ผมอ่ะผมหาผมขาดพวก relic ครับ ผมเป็นสายโซโล่ซึ่งปัจจุบันน่ะคอนเทนต์เดียวที่ผมยังไม่สามารถผ่านได้ก็คือเป็น raid act ห้าต่างๆ แล้วก็พวกดันสเตนแล้วก็ดันบูด้านะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นดันที่ไม่สามารถลงคนเดียวได้หากไม่มี unique สองถึงสาม ตัวขึ้นไป คือถ้ามี unique แบบ สองถึงสาม ตัวขึ้นไปแล้วสายฟรีๆแบบเราอะนะ ผมว่ามันก็คงจะสบายขึ้นนะครับ เนี่ย พอผมอัพลูฟี่ถึงขั้น แปด แล้วเนี่ย ผมก็ย้ายไปอัพตัวอื่นเลยครับ ย้ายไปอัพลูฟี่ตัวอื่นให้ถึงขั้น แปด เช่นกันครับ เช่นเดียวกันนะเนี่ยสบายแล้วครับ wave สุดท้ายปุ๊บ คุณก็ขายนะครับ wave สิบห้าละ ขายทิ้งไป แล้วก็มาอัพตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ทีมกายภาพ easy ผ่านแล้ว โอเค return to top ท็อบบี้ล็อบบี้อะไรท็อบบี้อะไรล็อบบี้ก็ไปดูกันทีมต่อไปนะครับ เป็นทีมทีมเวท คือจริงๆ ถ้าใครมี portal ของเอ่อ map ใหม่เนี่ย ของเรื่อง Fate เนี่ย คุณจริงๆ คุณไม่ต้องมาโซโล่ก็ได้นะ อืม แต่เล่นโซโล่สบายใจกว่าก็โซโล่ชิวๆไปครับ จุดเดียวกันเลย ผมจะวางจุดเดียวกันเลย แต่ว่าจะชิดขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเรามีฮาริเบลนะ ฮาริเบลเขาต้องใช้พื้นที่ในการยืน ไม่เหมือนอุซบที่วางแถวๆนี้ได้นะครับผม trick ก็คือเราจะอัพตัวตีแอร์ด้วยนะครับ หมายถึงว่าเราจะอัพไอตัวตีแอร์ที่เราเอามาเนี่ย เราต้องอัพเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอ่อเรียกว่าอัพแต่ตัวตี ground ไม่ได้นะครับ โอเคเราวางตัวตีบินไปให้หมดเลยนะครับสี่ตัว คือตัวละครคุณวางได้มากน้อยแค่ไหนคุณก็วางเท่านั้นแหละคุณเล่นเป็นคิงใช่ไหมคุณเอาคิงมาลงก็ลงได้นะครับ ก็เอาคิงมาวางห้าตัวเลย ทีมเวทจะแตกต่างตรงที่ว่า damage มันจะน้อยกว่านะครับ ผมเลยต้องวางอับดุลด้วยสามตัว วางไปก่อนเลยแล้วก็เอาเงินมาอัพโอเค แล้วเราจะมาโฟกัสอัพอับดุลตัวแรกนะครับ ตัวเวทตัวแรกที่เราจะนำมาวางไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนตัวตีแอร์เราปล่อยไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าพวกตัวบินซะส่วนใหญ่อะมันจะตีไม่แรงนะครับไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่มันจะตีไม่แรง มันจะเลือดน้อย เออ มันจะเลือดไม่เยอะเท่ากับพวกตัวละครที่แบบเดินภาคพื้นเนี่ยครับหกหมื่นสี่หมื่นอะไรพวกเนี้ยไปครับ อับดุลไปเลยก็จะบึ้มเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ ทั้งกอง บึ้มเดียวหายไปเลย บึ้ม เนี่ย อันนี้คือแรงแต่แรกเริ่มแล้วนะ แทบจะไม่ต้องอัพเลยฮะอับดุล stat ผมแทบจะไม่มี S เลยนะครับ ซึ่งเล่นผ่านได้สบายมาก ถ้าวางแผนดีๆ เหมือนเดิมครับ อัพอับดุลให้ผ่าน skill ขั้นสูงสุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปเร่งอัพตัวละครที่ช่วยตีแอร์ของเรานะครับ อันนี้คือเซตตัวละครจาก patch summer หมดเลยนะ ถ้าใครเก็บไว้คือผมบอกเลยสบายมาก ซึ่งอับดุลน่ะเป็นตัวละครที่ ผมบอกเลยนะว่าคือ tier เขาไม่ได้อยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร tier ตัวละครของอับดุลน่ะเขาไม่ได้อยู่ใน meta เลยนะครับ meta ตัวตีติดไฟเนี่ยจะเป็นพวกอิทาจิพวกเอนเดเวอร์อะไรพวกเนี้ยคือ คือเก่งกว่าเยอะเลยนะแต่ผมบอกเลยปัจจุบันเขาพาผมแบกไป แทบจะทุกที่เลยนะครับถ้าเป็นทีมเวทอับดุลเนี่ย ตัวละครที่ห้ามมองข้ามเลยผมบอกเลย ใครรู้สึกว่าไม่เท่ไม่เล่นอะไรเงี้ย ก็ก็ได้นะครับแต่ คือง่ายๆตัวมันเก่งอะ ไปครับ จริงๆต้องอัพตัวบนนะผมเพลินว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปอัพตัวบนก่อน คือตอนนี้มันมันมันผ่านแล้วไงผมก็เลยแบบชิลๆแล้ว ผมเผลอไปอัพ อับดุลตัวที่สองจริงๆมันต้องอัพอับดุลตัวที่สองด้วยแหละ แต่ผมไปฮาริฮาริเบลก่อนนะก็ได้ฮาริเบลให้ผ่าน skill ขั้นสุดท้ายเหมือนกันครับ ตัวมันเก่งมากตีหลายฮิตมากตีติดไฟด้วยฮะยิ่งมี relic อ่าไอนาฬิกาทรายไอนาเออใช่นาฬิกาทรายให้เขาเนี่ย บอกเลยสบาย เนี่ยไม่มีใครเดินผ่านผ่านผ่านไฟของอับดุลได้ ยากยากผมบอกเลยเดินผ่านไฟอับดุล เนี่ยครับเรียบร้อยอัพเป็นถึงขั้นนี้แล้วเราก็ ไปอัพตัวล่างต่อ อ่ะ wave สุดท้ายแล้วครับขาย นี่ผมเจอบอสโหดด้วยนะผมเจอ Berserker นะครับ ดูเลือดไหลเป็นน้ำเลย ไอ้ที่เลือดของผมไหลเป็นน้ำปกติเลือดมันจะเหนียวเหนียวนะอันนี้คือแบบว่ากลายเป็นน้ำไหลๆแบบบูด ไฟแบบโหดมากผมบอกเลยใครมองข้ามคือแย่คือไฟมันโหดมาก คือลง infinite ก็สบายอ่ะบอกเลย เรียบร้อยครับ สองดัน easy อย่างที่ผมบอกครับสองสล็อตสามารถเอาตัวละคร Fate ที่แบบมันไม่ได้เก่งอะไรเอามาใส่เพื่อเพิ่ม ของที่ drop ได้เลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบหรืออยากให้สอนลงอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะผมก็จะมาทำคลิปสอนให้หมดเลยโซโล่ไม่จำเป็นต้องมีทีมไม่ต้องอะไรก็สามารถจัดทีมลงได้สบายใช้ตัวละครประมาณ สองสาม ตัวก็สามารถที่จะเล่นผ่านได้แล้วนะครับ อ่ะ ใครอยากเล่นตัวละครไหนหรืออยากจะให้ผมเนี่ย สอนจัดทีมแบบไหนนะครับหรือเป็นคอนเทนต์อะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้แล้วถ้าเป็นคอมเมนต์ที่โอเคคอมเมนต์ที่ดีผมก็จะมาทำให้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับสองทีมในการลง portal ใหม่หากิลกาเมสนั่นเองวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย